สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับวันนี้ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟจัดศึกมวยวันแชมเปี้ยนชิพให้ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับณเวทีมวยลุมพินีนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลา 20.30 น.นะครับช่อง7สียิงสดถึงบ้านท่านนะครับ เริ่มคู่ที่ 8 ในรายการศึกมวยวันแชมเปี้ยนชิพประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วหรือบ้านเจริญสุขนะครับนักชกจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับซ้อมที่ค่ายมวยสสต้อยแปดริ้วนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่56กิโลกรัมนะครับส่วนสูงก็160เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับนักชกจากจังหวัดตากนะครับครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่ 3 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่55กิโลกรัมครับส่วนสูงก็160เซนติเมตรนะครับปาดหัวตัวเท่ากันนะครับแต่ถ้าว่าความเก่าเก๋าเกมเป็นรองชาติพิชิตนะครับสำหรับวันนี้ชกกันในพิกัด113ปอนด์นะครับก็ชั่งน้ำหนักได้113ปอนด์ด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับก็เป็นมวยขวาบูดุดันเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชาติพิชิตนะครับสสต้อยแปดริ้วนะครับฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปชนะคะแนนขุนศึกสเดชพันธ์เมื่อที่ 9 สิงหาคม 267 นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเขาเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแรงครับอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกเหลี่ยมเชิงไม่สนความแข็งแกร่งเป็นหลักครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับ ส่วน ฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนคมกิจเจภาวรุปภูเก็ตนะครับเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 ที่ศึกท่อน้ำไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 8 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่มวยเก่าเก๋าเกมนะครับผมออกไปที่ทางด้าน ชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 9 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 9 ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านใจเพชรสิงห์มาวินนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับก็ซ้อมในค่ายมวยสิงห์มาวินย่าน รามอินทรานะครับซอยนวลจันทร์นะครับ35โดยมีเสียหนึ่งสิงห์มาวินนะครับให้การสนับสนุนน้ำหนักไปปล่อยไว้อยู่ที่65กิโลกรัมส่วนสูงก็176เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับนักชกจากอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีแต่ทว่าไปซ้อมในค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวที่จังหวัดเพชรบุรีโดยมีอาจารย์หน่วย รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับดูแลการฟิตซ้อมพร้อมด้วยจ่าเจตนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่65กิโลกรัมส่วนสูง180เซนติเมตรนะครับ สูงใหญ่ยาวนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด134ปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งได้134ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้าน ใจเพชรสิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านใจเพชรสิงห์มาวินนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับก็เป็นมวยสูงยาวนะครับเป็นมวยถนัดขวาเป็นมวยเข่าขวางหน้าดันแทงโยนแทงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนกอไผ่สอยิ่งเจริญกันช่างเมื่อ 21 กันยายน 2567 ที่ศึกเกียรติเพชรนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ ครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านใจเพชรนะครับก็ไป ชนะคะแนนประตักเอก เทพภาคินนะครับเมื่อ 28 กันยายน 2567 ที่เกียรติเพชรครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านใจเพชรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 9 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับได้ใหญ่ได้ยาวได้ลอยเดินหน้าแล้วก็ดันแทงน่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่ 9 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิว จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 10 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 10 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลัก2นะครับวันนี้เจอกับทางด้าน เอกอบีเกฟนะครับชกกันในพิกัด135 ปอนด์นะครับรุ่นฟลายเวทนะครับสำหรับกิ่งซางเล็กต่อหลัก2นะครับ และชื่อเก่าคือเจ้ามังกรหยกต่อหมอศรีนะครับเป็นนักชกจากบุรีรัมย์นะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเก่าเก๋าเกมนอกได้ในมีกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน กิ่งซางเล็กต่อหลัก2นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านเอกอบีเกฟนะครับก็เป็นมวยสูงยาวครับเข่าดีศอกแรงหมัดแรงครับวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เอกอนะครับเอกอบิเกฟนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 10 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน กิ่งซางเล็กต่อหลัก2นะครับวันนี้จะมาแจ้งเกิดครับคู่ที่ 10 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลัก2ไปดูคู่ที่ 11 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 11 ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้า ไอ้ลูกฟุกเทศบาลสีเตี้ยหรือหมวดดับลำปางหรือบำรุงสิทธิ์หรือเสริมงามขาไม้นะครับเป็นนักชกจากอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬาลำปางน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่61กิโลกรัมส่วนสูง166เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด99นะครับหรือชื่อเก่าของเขาก็เจ้าเหนือเพชรศิษย์ลมหนาวหรือตอโลงศรีกลหรือลูกวัดสะเกตหรือแดงเขาทรายการต่อสู้ครับนี่คือ ชื่อเก่าของทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด99นะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 62.5 กิโลกรัมนะครับส่วนสูง173เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99วันนี้ชกกันในพิกัด128ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับก็ชั่งน้ำหนักได้128ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด99ก็ชั่งได้128ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ครับสำหรับสไตล์ชกของทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด99นะครับก็เป็นมวยขวานะครับหมูดุดันครับขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็เป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีศอกอันตรายทั้งซ้ายทั้งขวาครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเหนือเพชรทีเด็ด99นะครับนี่คือฟอร์มล่านี่คือสไตล์ชกของเขานะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่11ในวันนี้นะครับเรียกว่าดาร์บี้แมตช์ภาคเหนือนะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด99นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่12ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ครับ มาถึงคู่ที่12ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคมเพชรแฟร์เทคหรือคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือหรือคมเพชรโชติบางแสนหรือก่ออดิศรหรือสอสิทธิพรนะครับเป็นนักชกจากเมืองโคราชนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่62กิโลกรัมส่วนสูงก็168เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่62กิโลกรัมส่วนสูง168เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด126ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักได้126ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์ชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับก็เป็นมวย เข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงขวาคอมีเข่ายัดไส้แรงโยนแทงเหลี่ยมบิดแทงดีกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับล่าสุดไปชนะน็อกเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่20กันยายน 2567 ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านคมเพชร แฟร์เทคกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของทางด้านคมเพชรแฟร์เทคนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งแรงขวางหน้าดันแทงต่อยหมัดแรงศอกแรงเหลี่ยมเชิงดีครับท่าทรหดดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านคมเพชรแฟร์เทคนะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนโอมาเอล อาราบีนะครับก็เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านคมเพชรแฟร์เทคนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทรหดดีผมออกไปที่ทางด้านคมเพชรแฟร์เทค จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ